นี่คือเรื่องราวของหนึ่งในตำนานโจรที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองไทย ถึงขนาดที่มีนายตำรวจมือปราบท่านหนึ่งที่เคยแฝงตัวเข้าไปอยู่ในชุมโจรเป็นเวลากว่า 4 ปี ถึงกับเคยเอ่ยปากว่า นับตั้งแต่วันที่เขาสิ้นชีวิตไป ประเทศไทยยังไม่มีกลุ่มโจรกลุ่มไหนยิ่งใหญ่เท่าเขาอีกเลย เขาคือเสือปล้นที่มาพร้อมเสื้อเชิ้ตลายสก๊อต กางเกงยีน รองเท้าผ้าใบ และแว่นตาเรย์แบน เขาคือขุนโจรที่ล่ำลือกันว่ามีอาคมแก่กล้า เขาคือผู้ร้ายที่มีค่าหัวสูงที่สุดในยุคนั้น เขาคืออาชญากรที่กรมตำรวจถึงกับต้องตั้งหน่วยเฉพาะกิจเพื่อมาปราบเขาโดยเฉพาะ เขาคือตี๋ใหญ่ ตำนานโจรโลกไม่ลืม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ปลายปีพุทธศักราช 2495 ครอบครัวของนายเม้งจ่าย อดีตอังยีจากจีนแผ่นดินใหญ่ ที่รอนแรมมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ณ แผ่นดินหมู่ที่ 3 ตำบลดอนไผ่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ได้ให้กำเนิดเด็กชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งต่อมาอีก 20 ปี จะได้กลายมาเป็นมหันตภัยร้ายแรงของสังคม เด็กชายไพโรจน์แซ่เตียว คือชื่อและนามสกุลดั้งเดิมของเขา ก่อนที่ต่อมาภายหลังจะเปลี่ยนชื่อเป็นนายกรประเสริฐช่างเขียน ชีวิตวัยเด็กของตี เด็กชายไทยเชื้อสายจีน ณ บ้านสวนที่ดำเนินสะดวก ดำเนินไปตามวิถีที่ควรจะเป็นของเด็กบ้านสวนริมคลอง ที่วันๆก็ดำผุดดำว่ายอยู่กับน้ำมาตั้งแต่จำความได้ เขาออกจากโรงเรียนเมื่อเรียนถึงชั้นป.4 เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่และเปิดทางให้น้องๆได้เรียน โดยเขานั้นมาช่วยพ่อแม่ทำสวนมะพร้าว กล้วย มะละกอ ผักสวนครัวและพืชพันธุ์นานาชนิดอย่างเต็มที่ จนย่างเข้าสู่วัยรุ่นจากตี๋น้อยในวันวานก็กลายเป็นตี๋ใหญ่ หนุ่มน้อยที่บุคลิกภาพสุภาพสงบหงิมเรียบร้อย พูดเพราะแต่เบื้องหลังของความสุภาพนั้น เขาก็เป็นหัวโจกคนหนึ่งของวัยรุ่นแก๊งหลักหก ตี๋ใหญ่ในวัย 17 ปีนั้นแปลเปลี่ยนเป็นหนุ่มร่างกายสูงใหญ่ทะมัดทะแมง เนื้อตัวเต็มไปด้วยมัดกล้าม หน้าตาขาวสะอาด ผมยาวปะบ่า พูดจาสุภาพอ่อนหวาน คารมคมคาย จนเป็นที่ต้องตาต้องใจของสาวใหญ่สาวน้อยมากมาย ตี๋ใหญ่ตัดสินใจเข้าไปแสวงโชคในเมืองกรุง ตามคำชักชวนของญาติคนหนึ่ง ตลาดจำหน่ายผลไม้ฝั่งมหานาคและฝั่งตลาดผดุงกรุงเกษม เป็นแหล่งขายส่งผลไม้ขนาดใหญ่ในกรุงเทพในยุคนั้น คือจุดหมายปลายทางของเขา จึงไม่ใช่เรื่องยากที่อีกวันต่อมา ตี๋ใหญ่จะกลายเป็นคนงานขายแตงโมที่ตลาดมหานาค เขาใช้ชีวิตในตลาดอยู่กับผักผลไม้ในเวลางาน ส่วนนอกเวลางาน เขาก็ใช้ชีวิตบนความสำราญตามประสาหนุ่มโสด และแหล่งท่องเที่ยวสำหรับหนุ่มโสดในยุคนั้นที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือ ย่านบางขุนพรหมและย่านวิสุทธิกษัตริย์ ที่นั่นเต็มไปด้วยไนท์คลับ ร้านอาหารและซ่องโสเภณี ตี๋ใหญ่เป็นลูกค้าประจำที่ซ่องโสเภณีย่านบางขุนพรหมแทบทุกคืน ชีวิตตี๋ใหญ่ในช่วงต้นๆที่เข้าไปเผชิญโชคในกรุงเทพนั้น เขาต้องผจญกับความว้าเหวในขณะที่เปลี่ยนงานก็บ่อย สิ่งที่น้อยคนจะรู้นั้น ตี๋ใหญ่ถึงแม้จะจบแค่ป.4 แต่ใจก็รักด้านขีดขีดเขียนเขียนและนี่คือที่มาของชื่อสกุลของเขากรประเสริฐช่างเขียน เพราะเขาได้เคยไปรับจ้างเป็นเด็กเขียนโปสเตอร์หนังชั่วระยะสั้นแถวโรงหนังเฉลิมไทย และในที่สุดชีวิตตี๋ใหญ่ก็มาถึงจุดหักเหครั้งสำคัญอีกครั้งจนได้ เมื่อเขาถูกกลุ่มนักเลงเจ้าถิ่นย่านเทเวศไล่ฟันและลุมอัดเพื่อนเขาคนหนึ่งจนยับเยิน เขากลับดำเนินสะดวกอย่างเงียบเชียบ ในขณะที่เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนสนิทของตี๋ใหญ่คือประชาหรือปื๊ดงามญาติกับอีกคนหนึ่งคือบูนโดยเฉพาะประชานั้นต่อมาภายหลังได้เข้ามาเป็นสมาชิกสำคัญของแก๊งตี๋ใหญ่ได้เอ่ยกับตี๋ใหญ่ว่าต่อไปนี้มึงต้องสู้ไม่งั้นเสียหน้าพ่อมึง เพราะพ่อของตี๋ใหญ่นั้นเป็นอดีตอังยีที่มีผู้คนเคารพนับถือทั่วทั้งดำเนินสะดวก ตี๋ใหญ่ได้ฟังจึงได้คิด สุดท้ายแสงสีเมืองกรุงมันก็เย้ายวนจนตี๋ใหญ่ทนอยู่ดำเนินสะดวกต่อไปไม่ไหว เขาอำลาดำเนินสะดวกกลับเมืองกรุงอีกรอบ แต่คราวนี้เขาไปทำงานและอาศัยอยู่ที่เรือของหญิงวัยกลางคนที่ชื่อป้าเหนยซึ่งจอดอยู่ในคลองมหานาคหลังโรงภาพยนตร์ปารีสในปัจจุบัน ป้าเนยของตี๋ใหญ่ไม่ใช่ป้าหรือญาติโยมที่แท้จริง เพียงแต่รู้จักกันในฐานะเป็นคนดำเนินสะดวกด้วยกัน ป้าเนยเคยติดต่อซื้อผักผลไม้จากสวนของพ่อของตี๋ใหญ่ เรือของป้าเนยจะจอดที่มหานาคทุกเที่ยวที่เดินทางมาจากดำเนินสะดวก สมัยนั้นบรรดาเรือที่จอดแถวเทเวศและมหานาคส่วนใหญ่มาจากดำเนินสะดวกทั้งสิ้น เรือต่างๆขนผักผลไม้มาขาย กระทั่งมหานาคกลายเป็นศูนย์กลางตลาดผลไม้ใหญ่ในปัจจุบัน สุดท้ายเมื่อทำงานไปได้สักพักหนึ่ง เพื่อนฝูงจากดำเนินสะดวกเช่น ประชา ทวีป สมพร ก็แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนเขาเสมอ ตี๋ใหญ่ใช้ชีวิตขึ้นล่องดำเนินสะดวกมหานาค ใช้ชีวิตในบ่อนไฮโล ในซ่องโสเภณีไปวันๆ โดยไม่ได้นึกถึงอนาคต กระทั่งวันหนึ่งชะตาชีวิตก็พลิกผันอีกจนได้ เมื่อเขาไปจีบน้องสาวของนักเลงมหานาคเขาและถูกรังแกเข้าอีกจนได้ แต่คราวนี้ไม่เหมือนคราวก่อน เขาไม่หนีใครอีกแล้ว จนในที่สุดเขาก็มีเรื่องราวใหญ่โตจนถึงขั้นอยู่มหานาคไม่ได้ ดำเนินสะดวกจึงต้องกลายเป็นเป้าหมายของเขาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกลับมาอยู่ดำเนินสะดวกเที่ยวนี้ ตี๋ใหญ่ช่วยพ่อแม่ทำงานเก็บผักผลไม้ลงเรือไปขึ้นรถที่ท่าเพื่อส่งต่อเข้ากรุงเทพไม่มีใครสงสัยหรือถามหาเหตุผลที่เขาหวนกลับบ้าน เพราะเด็กบ้านนอกย่านนั้นส่วนใหญ่ก็ไปไปมามาขึ้นล่องระหว่างกรุงเทพกับบ้านเดิมเป็นประจำจนเป็นเรื่องธรรมดา การเอาผักลงเรือไปขึ้นรถนั้น เพราะผักไม่ใช่ผลไม้ ผักเหี่ยวไวกว่าผลไม้มากนัก จึงต้องลำเลียงโดยรถยนต์จะขนทางเรือเหมือนผลไม้ไม่ได้ ดังนั้นชาวสวนผักที่ดำเนินสะดวก จึงต้องขนผักลงเรือล่องไปถ่ายขึ้นรถยนต์ที่ท่ารถ และที่ท่ารถนั่นเอง เขาก็ไม่พ้นมีเรื่องจนได้ เมื่อไอ้เข้มนักเลงที่คุมคิวรถ ซึ่งรู้จักกับตี๋ใหญ่ดี วันๆเที่ยวละเกะละกะหาเรื่องละลานชาวบ้านตลอดเวลา เข้มรู้ว่าตี๋ใหญ่ไม่มีพิษสงเป็นคนไม่สู้คน แต่หารู้ไม่ว่าชีวิตในเมืองหลวงทำให้ตี๋ใหญ่เปลี่ยนแปลงไปอย่างคาดไม่ถึง ค่ำวันหนึ่งขณะที่ตี๋ใหญ่กำลังขนผักขึ้นรถไอ้เข้มเข้ามาหาเรื่องใส่ตี๋ใหญ่ แต่จากที่คิดว่าตี๋ใหญ่จะไม่สู้ เข้มกลับคิดผิดถนัด เพราะตี๋ใหญ่ขอเวลาทำงานให้เสร็จก่อน แล้วจึงท้าทายเข้มว่าเดี๋ยวค่อยไปดวลกันที่วัดหลักหกที่กำลังมีงานวัดอยู่พอดี เมื่อถึงเวลานัดตี๋ใหญ่ออกจากบ้านพร้อมขวานเล่มหนึ่ง โดยมีประชา หมูและบูนตามไปด้วย ทั้งสามคนมีมีดเป็นอาวุธ ตี๋ใหญ่พร้อมพวกตรงไปที่จุดนัดพบ แต่ฝ่ายเข้มก็ยังไม่มา กระทั่งพักหนึ่ง ฝ่ายเข้มจึงปรากฏกายขึ้น6คน แต่ก็ไม่มีเข้มมาด้วย มารู้ทีหลังว่าเข้มนั้นตกใจที่ตี๋ใหญ่ทำท่าจะสู้ จึงไปสืบเสาะหาข่าว จนแน่ใจว่าตี๋ใหญ่ไม่ใช่ตี๋หน้าจืดคนเดิม เข้มจึงออกอุบายให้เพื่อนมาแทน ค่ำวันนั้นตี๋ใหญ่เอาขวานจามหน้าฝ่ายตรงข้ามตนจนเลือดกระฉูด ก่อนจะแยกย้ายสลายตัวท่ามกลางเสียงนกหวีดและการวิ่งไล่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในงานวัด จากการมีเรื่องในงานวัดกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นมหาโจรในตำนาน เมื่อเขาเริ่มคิดอยากเดินสายโจรขึ้นมาเสียแล้ว และปืนกระบอกแรกในชีวิตเขาก็ได้มาจากการวิ่งราวในตลาดดำเนินสะดวกนั่นเอง ตี๋ใหญ่นั้นมีประสบการณ์จากเมืองใหญ่มามากพอที่จะทำให้เขาเป็นคนรอบคอบและมีแผนการเสมอ เขาให้เวลาตัวเองวางแผนก่อนที่จะลงมือปล้น แผนระหว่างปล้นและแผนหลังปล้นอย่างละเอียดยิบก่อนตัดสินใจลงมือทุกครั้ง 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2516 ทำเนียบเสือปล้นแห่งประเทศไทยได้ต้อนรับดาวโจรดวงใหม่ที่กลายมาเป็นดาวค้างฟ้าขุนโจรในตำนานในกาลต่อมา ตี๋ใหญ่ในวัย 21 ปี พร้อมพวกอีก2คนออกปล้นครั้งแรกในชีวิต โดยมีเหยื่อรายแรกคือคนบ้านเดียวกัน บ้านคหบดีเศรษฐีคนหนึ่งในอำเภอดำเนินสะดวก ตี๋ใหญ่กวาดเงินสดทองรูปพรรณและทรัพย์สินมีค่ารวมมูลค่าหลายแสนบาทอย่างง่ายดายสมกับที่วางแผนมานานนับเดือน เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอดำเนินสะดวกสมัยนั้น ใช้เวลาสืบสวนไม่นานก็รู้ว่าเป็นฝีมือของแก๊งตี๋ใหญ่ แต่ตี๋ใหญ่และพวกกลับเก็บตัวเงียบหายอย่างไร้ร่องรอย ในช่วงที่หลบลี้หนีหน้าจากการตามล่าของเจ้าหน้าที่นี่เอง ที่ตี๋ใหญ่เริ่มข้ามเขตไปปักหลักย่านท่าฉลอม โดยมีซ่องป๋าปิ่นเป็นสถานที่ที่จะพบเจอตัวเขาได้บ่อยๆ และก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขาเข้าไปหาหลวงพ่อสุดวัดกาหลง พระครูสมุทรธรรมสุนทร หรือหลวงพ่อสุดสิริธโร เจ้าอาวาสวัดกาหลง ตำบลกาหลง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา ตี๋ใหญ่นั้นเข้าไปหาหลวงพ่อสุดในฐานะเกษตรกรชาวสวน ชาวอำเภอดำเนินสะดวก ผู้ต้องขึ้นลองกรุงเทพบ่อยๆ ด้วยการนำผลไม้รากไม้ไปขาย จึงอยากได้ของดีไว้ติดตัว สิ่งที่ตี๋ใหญ่ได้มาจากหลวงพ่อสุดนั้นอาจจะมีอยู่หลายอย่าง เพราะตี๋ใหญ่เที่ยวเข้าเที่ยวออกในวัดกาหลงจนเรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์คนหนึ่ง และเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้ตี๋ใหญ่เข้าวัดกาหลงบ่อย ก็อาจเป็นด้วยว่าบ่อนไฮโลเจ้าประจำที่เขาชอบไปละเลงเงินนั้นอยู่ข้างวัดกาหลงนั่นเอง วัตถุมงคลติดตัวที่ทำให้ตี๋ใหญ่กลายเป็นขุนโจรเรื่องวิทยาคมในสายตาของคนทั่วไปนั้นมีทั้งหมด 4 ชิ้นคือ 1. ตะกรุดสามห่วงของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อเต๋คงทองเกจิอาจารย์ผู้เริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางธรรมโดยการบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดกาหลง ก่อนที่จะไปครองวัดสามงามที่หลวงลุงแดงลุงของหลวงพ่อเต๋ซึ่งเป็นพระลูกวัดกาหลงได้กลับไปสร้างไว้ที่บ้านเกิดที่นครปฐมจึงทำให้หลวงพ่อเต๋เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อสุดและต่างก็เดินทางไปช่วยงานไปร่วมงานที่อีกวัดหนึ่งจัดขึ้นเสมอๆ 2ก็คือตะกรุดโทนของหลวงพ่อสุด และ3คือผ้ายันตะกร้อหลวงพ่อสุดสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นเมตตามหานิยมและที่สุดก็คืออยู่ยงคงกระพันยิงไม่เข้าฟันไม่ออกเป็นของดีของมีค่าที่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อสุดต่างแสวงหามาติดกาย และ4ซึ่งคนไม่ค่อยได้เห็นนักแต่ว่าตี๋ใหญ่ก็ใช้ติดตัวตลอดเวลาคือเสื้อยันเกราะเพชรซึ่งไม่รู้ที่มา สี่วัตถุมงคลนี้คือสิ่งที่ตี๋ใหญ่ไม่เคยห่างกายและด้วยพุทธาคมอันแกล้วกล้าของเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทมันจึงทำให้หลายคราที่ตี๋ใหญ่เกือบจะอับจนแต่ก็หลบรอดมาได้ทุกครั้งไป เรื่องราวของตี๋ใหญ่เริ่มเงียบหายไปตามกาลเวลา กระทั่ง 29 มกราคม 2517 ตี๋ใหญ่พาพวกเขาปล้นบ้านข้าบดีคนหนึ่งที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร หลังจากนั้น 5 ตุลาคม 2517 โจรกลุ่มหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือบุกเข้าปล้นร้านทองแสงเจริญถนนพระปกเกล้าตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้ทรัพย์สินเป็นทองไปจำนวนมากจากนั้นก็หลบหนีเข้ากรุงเทพ ว่ากันว่าทองที่ได้มาส่วนใหญ่นั้นตี๋ใหญ่เอาไปซุกไว้บ้านเพื่อนที่เชียงใหม่แต่พอเจ้าหน้าที่ได้กลิ่นว่าเป็นผลงานของเขาและเพื่อนเขาก็ไม่กล้าย้อนขึ้นไปเอาทองที่เหลือ 18 ธันวาคม 2517 ตี๋ใหญ่พร้อมผู้อีก2คนเข้าปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ปากซอยนพมาศถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงปากคลองเขตภาษีเจริญได้ทรัพย์สินไปมากพอสมควร 31 มกราคม 2518 ข้ามปีถัดมาตี๋ใหญ่พาพวกเขาปล้นบ้านเศรษฐีในท้องที่สน.บางยี่ขัน เจ้าหน้าที่พยายามสืบหาตัวตี๋ใหญ่กันจ้าละวันเพราะคดีที่เขาก่อนั้นเริ่มถี่ขึ้นแต่ก็ยังไม่เคยมีใครได้เข้าใกล้ตัวเขาเลยแม้แต่น้อยแต่ในระหว่างที่มืดแปดด้านคลำไปทางไหนก็ตันอยู่นั้นจู่ๆโชคก็เข้าข้างเจ้าหน้าที่เมื่อมีพลเมืองดีโทรศัพท์เข้ามาแจ้งว่าน่าจะเป็นตี๋ใหญ่และพวกหลบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตท้องที่สน.บางพลัด ตี๋ใหญ่นั้นไม่ทันตั้งตัวจึงถูกเจ้าหน้าที่จู่โจมหนีไม่ทันต้องยืนให้เจ้าหน้าที่ล็อกกุญแจมือสิ้นสภาพขุนโจรร้ายแห่งลุ่มน้ำดำเนินสะดวกพร้อมอเนกหรือตุ้มสิริวงศ์สมุนคู่ใจที่เคยปล้นร้านทองที่เชียงใหม่มาด้วยกันและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ตำรวจนครบาลได้รู้จักหน้าค่าตาของตี๋ใหญ่ทั้งแบบตัวเป็นๆและแบบเป็นภาพถ่ายที่เพิ่งจะมีการบันทึกได้เป็นครั้งแรกเมื่อตี๋ใหญ่และอเนกถูกควบคุมตัวที่สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญจนครบกำหนดพนักงานสอบสวนก็ได้นำตัวตี๋ใหญ่และอเนกไปยื่นคำร้องต่อศาลขอฝากขังระหว่างการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นพร้อมคัดค้านการให้ประกันตัวเนื่องจากเกรงจะหลบหนี ศาลอนุญาตและออกหมายขังส่งตัวทั้งคู่เข้าลหุโทษหรือเรือนจำกลางคลองเปรม เป็นธรรมดาของน้องใหม่ยิ่งชื่อดังมาจากข้างนอกด้วยแล้วย่อมต้องมีการรับน้องและตี๋ใหญ่ก็หนีไม่พ้นกฎข้อนี้ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขาคับแค้นใจเป็นอย่างมากที่ทำอะไรไม่ได้เลยแต่สุดท้ายด้วยสติปัญญาความสามารถของเขาเขาเริ่มตีสนิทผู้คุมและนักโทษขาใหญ่หลายคนจนทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาและอเนกดีขึ้นมาก ตี๋ใหญ่ได้รับความเอ็นดูจากผู้คุมหลายคนในเวลาไม่นานจนในที่สุดรุ่นพี่ก็ไม่กล้าแตะเขาอีกตุ้มหรืออเนกจึงพลอยสบายไปด้วย ทุกๆ12วันเขากับอเนกจะถูกนำตัวไปขึ้นศาลเนื่องจากพนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอฝากขังต่อและเมื่อศาลอนุญาตให้ฝากขังผู้คุมก็จะรับกลับเข้าลหุโทษตามเดิม ในระหว่างที่พนักงานสอบสวนจากสน.ภาษีเจริญดำเนินคดีกับตี๋ใหญ่และอเนกอยู่นั่นเองพนักงานสอบสวนจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็เดินทางเข้ากรุงเทพมาสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองและสรุปสำนวนมีความเห็นสั่งฟ้องและดำเนินการติดต่อเพื่อให้ส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสองไปขึ้นศาลที่เชียงใหม่ ในระหว่างที่เขาถูกฝากขังอยู่นั้นเขาก็ถูกอายัดตัวจากอีกหลายท้องที่ถ้าไล่เรียงกันไปก็ได้แก่ 1. จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอดำเนินสะดวกข้อหาปล้นทรัพย์เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2516 2. สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านแพ้วข้อหาปล้นทรัพย์เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2517 3. สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ข้อหาปล้นทรัพย์เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2517 4. สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญในคดีปล้นทรัพย์เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2517 และเมื่อรวมในคดีที่เขาถูกฝากขังอยู่นี้ก็เท่ากับเขามีคดีปล้นทรัพย์ทั้งสิ้น 5 คดี แต่มีเพียงคดีที่เชียงใหม่คดีเดียวที่ถึงชั้นศาลแล้วและศาลเชียงใหม่ก็มีหนังสือให้ส่งตัวจำเลยทั้งคู่ไปขึ้นศาล ผ่านต้นเดือนตุลาคม 2518 ไปไม่กี่วันเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ท้องที่ที่เป็นที่ตั้งของเรือนจำกลางคลองเปรมเป็นผู้ควบคุมตัวตี๋ใหญ่พร้อมอเนกในสภาพพันธนาการด้วยโซ่ตรวนอย่างแข็งแรงขึ้นรถไฟที่สถานีสามเสนมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่กระทั่งเมื่อส่งสองผู้ต้องหาให้เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์จึงเดินทางกลับกรุงเทพทันที ก่อนที่ต้นสังกัดจะมีหนังสือส่งไปยังเรือนจำกลางคลองเปรมแจ้งว่าได้นำส่งจำเลยเดินทางถึงเชียงใหม่โดยเรียบร้อยปลอดภัยหากแต่นั่นคือขาไปแต่ใครเลยจะรู้ว่าขากลับนั้นมิได้เรียบร้อยอย่างขาไป